สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องต้นกล้า เรื่องราวของนักเรียนชั้นม.6 ที่จะต้องทำการสอบคณิตศาสตร์ประจำปี และต่างคนก็ต่างอยากจะสอบผ่านเพื่อแลกกับสิ่งที่ตัวเองอยากได้บ้าง หรือเพื่อลบคำสบประมาทจากที่บ้านบ้าง บางคนก็เลยคิดที่จะลอกข้อสอบเพื่อน เข้าไปขโมยข้อสอบของครู หรือแม้กระทั่งแม่ที่เป็นคนใหญ่คนโตก็เอาเงินมาจ่ายใต้โต๊ะ เพื่อที่จะให้ลูกตัวเองสอบได้ที่หนึ่ง การสอบครั้งนี้จะจบลงแบบไหน เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่การสอบคณิตศาสตร์ประจำปีของโรงเรียน ครูแจกข้อสอบให้ทุกคนในห้อง และเรื่องก็ย้อนไปก่อนหน้านี้ ที่โรงอาหาร หนุ่มแว่นกำลังนั่งกินข้าวอยู่คนเดียว สักพักโตเพื่อนของเขาก็เดินเข้ามา พร้อมกับหิ้วขนมมาเต็มไม้เต็มมือเพื่อที่จะมาให้หนุ่มแว่นกิน ทำให้หนุ่มแว่นรู้ทันทีว่าโตต้องมีอะไรให้เขาช่วยแน่ๆและมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ โตบอกว่าพ่อเขาจะซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้ แต่ต้องแลกกับการสอบคณิตศาสตร์ประจำปีผ่าน และด้วยความที่หนุ่มแว่นเรียนเก่งโคตรๆ เรียกได้ว่าเป็นเทพด้านคณิตศาสตร์เลยทีเดียว เขาก็เลยอยากให้หนุ่มแว่นช่วย โดยการให้เขาลอกข้อสอบ หนุ่มแว่นที่เห็นแบบนั้นก็ไม่เอาด้วย เพราะคิดว่ามันคือการโกง หนุ่มแว่นเลยรีบหยิบจานข้าวจะลุกหนีโตก็เลยขู่ว่าถ้าไม่ให้เขาลอก เขาจะเอาเรื่องที่หนุ่มแว่นเอาเงินที่แม่ให้ไปเล่นเดิมพันผลบอลจนหมด ตัดมาที่สนามบอลแก๊ง3บาทนี้ เด็กหนุ่มที่กำลังนั่งก้มหน้าก้มตาทำท่าคิดหนักอยู่นี่เขาชื่อว่าปอม ปอมกำลังเครียดเรื่องการสอบอยู่เหมือนกัน เพราะว่าพ่อของเขาบอกไว้ว่าถ้าเรียนไม่ได้สอบไม่ผ่าน จะปิดกิจการไม่ส่งต่อให้กับปอมเพราะกลัวปอมทำเจ๊ง และพ่อหนุ่มคนกลางก็กำลังคิดหนักเหมือนกัน เพราะว่าพี่สาวของเขาเรียนเก่งมากๆ สอบคณิตศาสตร์ทีไรก็ได้อันดับต้นๆตลอด เลยทำให้เกิดข้อเปรียบเทียบในบ้าน และคนสุดท้ายแม็กพ่อหนุ่มนักบอลก็เครียดเหมือนกัน เพราะว่าโดนพ่อแม่ว่าทุกวันว่าส่งควายมาเรียนตัดมาที่สาวน้อยคนนี้เธอชื่อว่าพลอย แม่ของพลอยเป็นคนใหญ่คนโตอยู่ในจังหวัด จะคอยบริจาคเงินให้กับโรงเรียน และการสอบคณิตศาสตร์ประจำปีของโรงเรียนมันก็สำคัญมาก เพราะว่าถ้าลูกของเขาได้คะแนนสูง ก็จะเป็นที่พูดถึงเป็นหน้าเป็นตาให้กับแม่ แม่พลอยก็เลยเข้าพบครูแล้วก็เสนอเงินให้ครู1ก้อน เพื่อให้ลูกของเธอสอบได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งครูคณิตก็หยิบเงินในซองนั้นขึ้นมาดูแล้วก็ทำท่าคิดหนัก กลับมาที่วันสอบทุกคนตั้งหน้าตั้งตาทำข้อสอบของตัวเอง แล้วก็เอาไปส่งกับครูที่หน้าห้อง หลายวันต่อมาเป็นวันประกาศผลสอบ ครูเอาผลสอบมาติดไว้ที่หน้าห้องให้ทุกคนดู นักเรียนทุกคนในห้องก็พากันรีบวิ่งออกไปดูผลของตัวเองและโตก็สอบผ่านอย่างที่คิดไว้เขาดีใจมากที่จะได้โทรศัพท์เครื่องใหม่จากพ่อโตขอบคุณหนุ่มแว่นใหญ่ที่ช่วยเขาให้สอบผ่านส่วนแก๊งปอมก็พากันผ่านหมดทุกคนครูก็ออกมาประกาศว่าพลอยได้คะแนนสูงสุดในห้องเธอทำข้อสอบผิดไปแค่2ข้อเท่านั้นและเรื่องก็ย้อนกลับไปก่อนหน้าการสอบโต้ขู่ในแว่นว่าจะฟ้องแม่ถ้าไม่ให้เขาลอกข้อสอบแต่ในแว่นก็เลยเสนอกลับไปว่าเขาจะติวข้อสอบให้โต้เองโต้ก็ว่าเขาโง่ขนาดนี้จะทำได้หรอในแว่นก็ว่าไม่มีอะไรโง่ไปกว่าการลอกข้อสอบแล้วส่วนแก๊งปอมก็พากันไปงัดห้องพักครูเพื่อหวังที่จะเข้าไปเอาข้อสอบของครูออกมาดูแต่ยังไม่ทันจะได้งัดสำเร็จก็พากันคิดได้ว่าการทำแบบนี้มันไม่ได้เท่เลยและก็ตกลงกันว่าจะท้าทายตัวเองโดยการทำข้อสอบให้ผ่านด้วยตัวเองและหลังจากนั้นทุกหลังเลิกเรียนทั้งคู่ในแว่นกับโต้และแก๊งของปอมก็พากันติวข้อสอบกันอย่างหนักนายแว่นก็คอยเอาสมุดแนวข้อสอบมาให้โต้กลับไปทำที่บ้านโต้บอกว่าทำขนาดนี้ถ้าสอบไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร และเรื่องที่เขาบอกว่าจะฟ้องแม่ในแว่นเรื่องบอลเขาก็จะไม่ฟ้องแล้วแต่ขอให้ในแว่นเลิกเล่นได้ไหมทั้งสองคนก็ให้กำลังใจกันไปมาส่วนครูคณิตที่แม่พลอยยื่นเงินให้ครูก็ส่งเงินกลับคืนไปให้แม่แล้วก็บอกว่าแม่ดูถูกความสามารถของลูกตัวเองมากเกินไป แต่แม่ก็ว่าครูว่าที่ไม่ยอมช่วยครูจะทำลายความมั่นใจของเด็กพลอยที่นั่งฟังอยู่ก็ทนไม่ไหวบอกให้แม่พอได้แล้วถ้าสิ่งที่เธอได้ไม่ได้มาจากการที่เธอทำด้วยตัวเองเธอจะภูมิใจได้ยังไงแม่ก็บอกให้พลอยหยุดพูดเพราะว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่เธอทำก็ทำเพื่อพลอยครูก็เลยช่วยพูดว่าให้พลอยลองทำด้วยตัวเองก่อนไหมแม่ก็ยังกลัวว่าถ้าพลอยไม่ได้ที่หนึ่งเขาจะเสียหน้าชาวบ้านพลอยก็ว่าที่แม่ทำอยู่ทำเธออึดอัดมากรวมถึงการที่แม่ต้องมานั่งรักษาภาพพจน์ของตัวเองแบบนี้ด้วยเธอไม่มีความสุขหรือภูมิใจอะไรกับแม่เลยพลอยพูดจบก็เดินหนีออกนอกห้องไป ครูก็เลยหันมาสอนแม่ว่าบางทีการได้ที่หนึ่งมาแบบไม่ถูกต้องมันก็ไม่ได้น่าภูมิใจอะไรพลอยรักแม่และไม่อยากให้แม่เสียใจถ้าแม่ทำเพื่อลูกจริงๆให้ลองฟังพลอยดูบ้างสักครั้งแม่ก็เลยยอมอ่อนลงแล้วก็ออกไปคุยกับพลอยพลอยบอกว่าเธออายครูที่แม่เอาเงินมาให้ครูแบบนี้ทำไมแม่ไม่เชื่อใจเธอบ้างว่าเธอก็ทำได้แม่ก็เลยยอมขอโทษพลอยและบอกว่าถ้าพลอยได้ที่หนึ่งหรือไม่ได้เธอก็จะไม่บังคับเธอจะขอแค่ให้พลอยเป็นคนดีและตั้งใจทำให้ดีที่สุดก็พอ และสุดท้ายการสอบในครั้งนี้ก็ไม่ได้มีการโกงหรือการคอร์รัปชันเกิดขึ้น นักเรียนทุกคนพร้อมกันตั้งใจอ่านหนังสือและทำข้อสอบกันอย่างซื่อสัตย์ครูเปรียบนักเรียนของเขาเป็นต้นกล้าที่เพิ่งปลูก และจะเติบโตอย่างแข็งแรงด้วยความดีและความซื่อสัตย์ในตัวเอง จบลงไปแล้วสำหรับต้นกล้า เป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย